ว่าอาจารย์เขามีข่าวดีและข่าวร้ายจะบอก
อันนี้เป็น ระบบควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าระยะไกลโดยใช้สัญญาณกล้ามเนื้อนะครับ ก็คือจะทำการวัดสัญญาณกล้ามเนื้อไปควบคุมการเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้า
เดี๋ยวบอกที่มาก่อน
โดย
ค่ะ
ส่งข้อมูลแบบไร้สาย การทำงานนี่คือว่าเวลา เราสั่งกล้ามเนื้อให้ทำงานนะครับ ก็จะมีสัญญาณไฟฟ้าความต่างศักย์เกิดขึ้นเล็กๆนะครับ ก็เอาวัด 2 จุดมา แล้วก็เอามาลบกัน จะได้สัญญาณเล็กๆออกมาทำการขยาย แล้วก็วัดค่า threshold ออกมา เพราะเนื่องจากว่า ไฟฟ้าในการสั่งการของแต่ละคนเนี่ยมีขนาดไม่เท่ากัน ก็ต้องทำ calibrate ค่า threshold ใหม่ขึ้นมา คราวนี้พอได้ค่า threshold ออกมาแล้วเนี่ยเมื่อทำการขยับกล้ามเนื้อ สัญญาณที่ได้ก็จะเกินค่า threshold แล้วก็สัญญาณนั้นนะครับ ส่งข้อมูลที่เป็นแบบไร้สาย แล้วก็ไปทำการคลิกอุปกรณ์ไฟฟ้า อันนี้ทำให้ดูเป็นลักษณะการเสียบปลั๊กเข้าไปนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามารถ สมมุติเราเอาไปติดกับรีโมทของ Air Condition ติดกับรีโมทของแอร์เงี้ยก็จะสามารถทำการเปิดปิดแอร์หรือว่าเพิ่มลดอุณหภูมิแอร์ได้เลย
อืมเจ๋ง
ครับผม
แล้วมันทำยังไงแล้วมันได้แบบละเอียดแค่ไหนอะคะคือได้แค่เปิดกับปิดหรือว่าได้แบบปรับอุณหภูมิได้ด้วย
นี้ คือถ้าจะปรับอุณหภูมิได้ด้วยเนี่ยก็คือติดมากกว่า1จุดนะครับ อย่างเช่นว่า ติด2จุดคือมีติดฝั่งนี้กับติดฝั่งนี้ เวลาขยื่นมือมาฝั่งนี้อาจจะเป็นการลดอุณหภูมิขยื่นฝั่งนี้อาจจะเป็นการเพิ่มอุณหภูมิ
ถ้าอยากได้ละเอียดมากขึ้นก็ติดหลายจุดหน่อย
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช้การขยับแต่ละจุดคือแต่ละจุดก็จะเป็น on off ครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าศึกษาประเภทแบบว่าเฮ้ยมันมีแผงไหนของทั้งแผงที่มันได้หลายจุด maximum แค่ไหนแล้วเราก็ดีไซน์แบบว่าเป็นเคสอะไรไปได้
จุดประสงค์จริงๆคืออย่างนี้ค่ะเราไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎมาก็เป็นทหารผ่านศึกที่แขนขาขาดเยอะที่ทำเนี่ยต้องการจะเอาไปใช้กับคนพิการในห้องนั้น ก็คือเราก็ลอง test กับจริงๆงานวิจัยนี้มันจะไม่มีเขียนนี้แต่ในหนังสือ thesis ก็จะมีเขา test กับกล้ามเนื้อหลายๆส่วนมากทั้งไหล่
ครับมี ครับ
อะไรขา
จะมีส่วนของแขนการขยับแค่แขน ขยับแค่มือแล้วขยับทั้งแขนขยับไหล่
อืม
ขยับขาก็ใช้ได้ครับ
ก็เป็นการส่วนไหนก็ได้
อุ้ยอย่างนี้ smart textile อ่ะที่แบบว่าออกแบบ